นี่นี่เป็นลิ้นนะครับลิ้นลิ้นข้างนะครับ เปลี่ยนไฟเหลืองนะครับผมน้องดีซ่านนะฮะ ดีซ่านต้องเข้านะครับ หางเดิมที่ติดรถมาของผมนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับทรงนี้นะครับ ติดเหมือนไม่ติดอ่ะติดทำไมไม่รู้ติดแบบเนี่ย เราใส่พวงมาลัยนะครับ แอ ล ซี ไอ สอง นะครับผม นี่ครับลิ้นเราที่เรากำลังใส่นะครับนี่สวยนะนี่บอกเลยว่าสวยมากทรงเอโรนะครับดำเงา สวัสดีครับใน อี พี นะครับผมขอมาแต่งหล่อแล้วน้อง Gravy ผมหน่อยนะครับผมจากคราวที่แล้วที่เราได้ทำการใส่ตัวเซ็นเซอร์วัดลมยางหรือ ที พี เอส เข้าไปนะครับผมตอนนี้เราจะมาขอแต่ง part บ้างนะฮะซึ่งผมเนี่ยไม่ได้อยากแต่งเยอะหรอกอยากแต่งแค่แบบคร่าวๆครับคือแบบชอบเป็นคนชอบแบบสี glossy ฮะดำเงานะฮะไม่ได้ชอบคาร์บอนก็เลยว่าจะใส่ part นี่เห็นไหมเริ่มถอดเลยไหมนี่นี่นี่เป็นลิ้นนะครับลิ้นลิ้นข้างนะครับมีลิ้นข้างที่ผมจะใส่นะลิ้นข้างแล้วก็หางหลังนะจะเปลี่ยนนะครับผมส่วนลิ้นหน้าขอทำใจนิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยลองขึ้นลงที่ร้านแล้วลอดยากมากนะฮะแต่ถ้า เดี๋ยวอาจจะลองใส่เดี๋ยวว่ากันดีทีนึงค่อยค่อยดูอีกทีนะว่าเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราตกแต่งอะไรกันบ้างให้น้อง Gravy บ้างครับผม ตอนนี้ก็ทำการเปลี่ยนไฟเหลืองนะครับผมน้องดีซ่านนะฮะ ดีซ่านต้องเข้านะครับ ใส่ใส่โมดูลใหม่แล้วใช่ไหม โมดูลใหม่ละโมดูลเก่าคืออันนั้นอ่านี่โมดูลเก่าครับ อันนี้โมดูลใหม่ไฟเหลืองนะฮะนี่ ใส่ไป นี่นะครับหางเดิมที่ติดรถมาของผมนะฮะจะเป็นแบบนี้นะครับทรงนี้นะครับ ติดเหมือนไม่ติดอ่ะติดทำไมไม่รู้ติดแบบเนี่ย คิ้วๆมาดูครับสองใหม่ของผมนี่เรียบร้อยนะฮะ โหฮะอย่างเต็มครับ ดูเต็มขึ้นเยอะนะครับมีเป็นหมวกเหมือนเป็นหมวกออกมาเลยนะเห็นไหมดูดิ เทียบไปเห็นชัดๆเลยเห็นไหมสวยไหม ดำเงาเหมือนกันนะครับนี่เรียบร้อยนะครบเซตทั้งคันนะครับ จะบอกเลยว่า กว่าจะเอาออกได้ครับ นิ้ว นิ้วแหกกันเยอะเลยนะครับเพราะว่ากาวโคตรแน่นนะครับกาวที่ติดมาตรงงาน อันนี้เพิ่มเติมนะครับ บอกว่า เราใส่พวงมาลัยนะครับ แอ ล ซี ไอ สอง นะครับผม Yes! สวยนะงานเนียนนะครับอันนี้ เดี๋ยวเอาไปใส่รถครับผม ไหนๆแต่งแล้วต้องเอาให้สุดนะครับ แอ ล ซี ไอ สอง มันดีกว่าด้วยคือมันตัด มันเป็นทรง D shape ใช่ไหมครับตรงล่างมันตัด นี่นะครับเรามาทำการ แยกแล้วนะครับตอนนี้ เจ้าของบางอย่างนะครับของพวงเดิมเรานะครับใส่มาที่พวงนี้นะครับ โอเคครับเราประกอบย้ายเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเอามันใส่รถกันดีกว่าครับ นี่ครับลิ้นเราที่เรากำลังใส่นะครับนี่สวยนะนี่บอกเลยว่าสวยมากทรงเอโดรนะครับดำเงา อันนี้คือครบเซตนะครับสามชิ้นนะครับมีชิ้นกลางชิ้นหนึ่งพอดีเมื่อกี้เอาเส้นนี้ไปเจาะรูเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นนิดนึงนะครับพอดีรูที่ทำมามันเล็กไปนิดนึง จะได้ซ้ำได้สวยๆนะครับผม เนี่ยเริ่มใส่นะครับ ตรงกลางใส่ไปแล้วรอใส่ข้างใส่แล้วข้างสวยแล้วสวยแล้ว สวยข้างเดียวนะฮะ อีกข้างหนึ่งไม่มี นี่เราใช้ของเดิมหมดนะน็อตเดิมรูเดิมพุกเดิมนะครับใช้เดิมหมด ไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติม นี่เสร็จแล้วนะครับทรงเอโดรอย่างสวย ใส่แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปวิ่งสองร้อยดูจะหลุดไหม โอเคครับเสร็จแล้วนะครับกับการแต่งน้อง Gravy ผมนะครับกับ G ยี่สิบ M สามสี่ศูนย์ ไอ นะครับผมเรามาดูรายละเอียดดีกว่าว่าผมทำอะไรบ้างครับผมอันแรกเลยที่ชาลี present นะครับนี่ครับ ไฟเหลืองครับผมนี่ดีไซน์มาแล้วนะฮะกระพริบกระพริบปั๊บปั๊บนี่อย่างสวยนะครับผมไฟเหลือง ในกล้องอาจจะดูกระพริบกระพริบหน่อยนะครับแต่จริงของจริงจะไม่กระพริบนะครับผมมันจะเหลืองสวยอลามนะครับเป็นเขาเรียกไฟจริงๆมันคือไฟ ซี เอส นะครับผมแต่ว่า <coughs> เอามาใส่อ่ะผมบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับเป็น อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นโลกดีไซน์ติดต่อกันนะครับผมแล้วก็สิ่งที่ผมใส่ข้างหน้านะครับผมตัวนี้ครับ ลิ้นนะครับเอโดรนะครับผมเป็นดำเงานะครับทรงเอโดรนะครับผมชอบเอโดรเป็นการส่วนตัวมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรเยอะดีมันมีแง่งนี้ขึ้นมาครับรับกับแง่งนี้พอดีนะครับตอนแรกว่าจะใส่เอ็มเพอร์แต่พอไปดูคนที่ใส่เอ็มเพอร์แล้ว เหมือนคนฟันหล่ออะตรงนี้ไม่มีอะไรเงี้ยผมก็ไม่สวยไม่เอาดีกว่าครับเอาเอโดรจบๆครับผม ทำไมผมใส่ดำเงาเพราะอะไรเพราะดูเนี่ยนี่ดำเงาใช่ไหมกระจังก็ดำเงาอยู่แล้วติดตัวจากโรงงานนะครับตัวนี้ก็ดำเงาจากโรงงานเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้นมีความรู้สึกว่าถ้าเปลี่ยนใส่คาร์บอนก็ต้องเปลี่ยนหมดไม่เอาดีกว่าผมขอเขาดำเงาดีกว่าครับผม ดูต่อมาครับอันนี้ครับ <coughs> ลิ้นข้างนะครับผมเป็นลิ้นข้าง M Performance นะครับ เป็นทรง M Performance นะครับผมชอบผมว่ามันสวยดีมันก็ตอนแรกๆก็ดูขัดตาว่าทำไมมันอะไรว่ามันมีแหว่งหายไปหน่อยนึงแต่เออพอดูดูมาเออก็แอบสวยดีนะ มันก็เป็นสไตล์มันแหละเนาะ M Performance นะครับผม นี่ครับ <coughs> ลิ้นหลังตรงนี้จริงๆน่าจะเป็นทรงเอโดรนะฮะติดมาแล้วตอนแรกตั้งแต่แรกที่ได้มาครับผมก็เออสวยดีฮะ อันนี้อันนึงครับที่เราเพิ่มขึ้นมาครับกับหางหลังนะครับผมทรง ซี เอส นะครับผมดำเงาเหมือนกันนะครับเดี๋ยว พอใส่แล้วมันรับหมดเลยนะครับกลายเป็นดำเงาทั้งคันผมมองว่าตอนนี้ complete แล้วทีนี้อีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ตอนนี้เป็นเทรนด์มากครับ นี่เลย พวงมาลัย แอล ซี ไอ สอง นะครับผมนี่ ตัวนี้ของผมเนี่ยเป็นเอาเป็น trim เงินนะครับ ไม่ได้เอา trim ที่เป็นคาร์บอนนะครับ เพราะผมส่วนตัวมีความรู้สึกว่าเงินมันก็ตัดกับเงินมันคือเข้าหมดทั้งหมดนะครับผม อันนี้ตัวนี้บอกเลยว่าหนังดีกว่าเดิมด้วยหนัง Nappa จับแล้วแบบนุ่มมือมากขับขับไปเนี่ยสบายมากเลยนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยมาได้นะมีครบนะ ที่ผมพูดมาทุกอย่างเนี่ยผมมีของครบนะครับผม เป็นอย่างอย่างที่ลืมไม่ได้ครับสำหรับคันนี้นะครับผมกับล้อตัวนี้ครับ RaceForged อาร์ เอฟ ศูนย์ เก้า นะครับผมเป็นล้อ Forged แท้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเบามากนะครับ แล้วแข็งแรงมากด้วยตัวนี้ รัดกับยาง พี เอส สี่ เอส นะครับ สอง สาม ห้า สาม ห้า อาร์ ยี่สิบ ข้างหน้าครับ แล้วข้างหลังจะเป็น สอง เจ็ด ห้า สามสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผมบอกเลยว่า ล้อเนี้ยดูสวยดูอมตะมากครับ วันนี้ก็ถือว่าแต่งสำเร็จแล้วนะครับ ต้องบอกว่ากำลังลงตัวเลยตอนแรกว่าหน้าล้นๆไปตอนแรกจะไม่ใส่ลิ้นแล้วก็ทำใจไม่ได้ใส่ดีกว่านะรู้สึกเต็มกว่านะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ระวังเอานะฮะประมาณนั้นของแต่งทุกอย่างเรามีครบนะครับผมก็ถ้าใครสนใจนะครับที่ตกแต่งไม่ว่าจะเป็น จี ยี่สิบ จี สามสิบ หรือ บี เอ็ม รุ่นไหนก็ตามลองอยากตกแต่งนะครับ ก็ติดต่อทางพี่ได้เลยนะครับผม
Subscribe to my channel.